Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ประกันสังคมเอาเปรียบพวกมาตรา39มากที่สุดพอมารู้บำนาญได้น้อยกว่าก็ไม่ถูกต้องเดี๋ยวเรามาฟังความคิดความเห็นของคนที่คอมเมนต์มากันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะครับนี่แชร์ประสบการณ์มาจากคลิปวิดีโอที่ลุงชัยเรื่องสั้นนะเรื่องสั้นของลุงชัยนะครับที่ถูกเลิกจ้างแล้วก็เลือกที่จะไม่ต่อมาตรา39ทำให้ได้รับบำนาญ 5,250 บาทนั่นเองนะครับคราวนี้มีคนแชร์มาว่าประกันสังคมเอาเปรียบพวกมาตรา39มากที่สุดคนส่วนใหญ่ที่เลือกมาตรา39เพราะต้องใช้สิทธิ์รักษาเท่ามาตรา33แค่นั้นเองนะครับไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกเกี่ยวกับเงินบำนาญพอมารู้ที่หลังว่าได้รับน้อยกว่ามาตรา33ซึ่งไม่ถูกต้องเลยจริงไหมนะครับเพราะเราลาออกจากมาตรา33มาเข้ามาตรา39แค่ต้องการได้ใช้สิทธิ์นะครับรักษาพยาบาลแค่นั้นเองถึงบอกประกันสังคมเอาเปรียบเรามากๆเป็นกำลังใจให้คือหลายท่านเนี่ยกังวลเรื่องเกี่ยวกับ ว่าถ้าเรามาต่อมาตรา39นะครับในช่วง50นะครับในช่วงที่ใกล้จะเกษียณนะครับแล้วก็พอครบอายุที่จะยื่นบำนาญได้นะครับออกจากมาตรา39แล้วไปยื่นจะได้บำนาญน้อยนะครับซึ่งน้อยจริงนะครับเป็นเรื่องที่ผมเอามาพูดคุยหลายๆคลิปวิดีโอแล้วว่าน้อยจริงนะครับ ถามว่าถ้าเรารู้ไว้ล่วงหน้ารู้ไว้ก่อนนะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะต่อไม่ต่อนะครับเพราะว่าบางคนเลือกที่จะต่อมาตรา39เพราะเหตุผลของการอยากจะรักษาสิทธิ์นะอยากจะใช้สิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาลในใช้สิทธิประโยชน์ในการหาหมอไม่ใช่หาหมอนะครับใช้หาหมอใช้สิทธิ์ต่างๆสิทธิ์ ในส่วนของคลอดบุตรนะครับในส่วนของ เลี้ยงดูลูกอะไรแบบนี้แต่แน่นอนพออายุเยอะแล้วเนี่ยสิทธิ์พวกคลอดบุตรเลี้ยงดูลูกหรือเงินชดเชย ลูกเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าอายุเยอะแล้วเนาะคงจะไม่ค่อยจะมีลูกกัน นะครับแน่นอนสิทธิประโยชน์เนี่ยก็ตกไปนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์อายุเยอะแล้วไอ้พวกเงินชดเชยเลิกจ้างเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ใช้สิทธิประโยชน์หลักที่เขาจะใช้กันคือสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลเพราะหลักๆก็จะเจ็บป่วยนะครับป่วยด้วยโรคประจำโรคอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลือกมาตรา39เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่เราทำได้นะตอนนี้นะคือการเลือก นะครับเลือกได้ว่าจะต่อไม่ต่อโดยเรารู้ก่อนว่าดีไม่ดียังไงนะครับแล้วมันมีข้อควรระมัดระวังยังไงคือมาตรา39มันมีประโยชน์นะครับภาพรวมมีประโยชน์มาก3339มีประโยชน์มากแค่ว่า39เนี่ยในช่วงบั้นปลายแม่ถ้าโฟกัสบำนาญไม่แนะนำให้ต่อเพราะจะทำให้บำนาญน้อยมากนะครับนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ถามว่าแล้วจะทำยังไงประกันสังคมก็ มองแล้วล่ะมองเห็นแล้วล่ะแต่ต้อง รอเวลานะการเขาเห็นแล้วว่าอันนี้มันเป็นปัญหาจริงๆแต่เวลาจะนำเสนอเวลาจะใช้เนี่ย มันต้องใช้เวลาในการผลักดัน นะครับเขาก็มีการแย้มๆมาว่าอาจจะมีการเนี่ยแหละ ผลักดันเปลี่ยนจากมาตรา39ยึด60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมาคำนวณเนี่ย เปลี่ยนไปในรูปแบบของการคำนวณแบบฐานเงินสมทบทั้งตลอดที่ส่งมาเลย ตลอดที่ส่งมาคำนวณ นะครับตลอดที่ส่งมาคำนวณ นะเขาก็เลย จะใช้วิธีการ แบบนั้นมันจะทำให้อะไรมันจะทำให้ อย่างน้อยฐานเงินสมทบ ไม่ ฐานอย่างน้อยฐานเงินสมทบเนี่ย ไม่น้อยเกินไปนะครับมันจะเฉลี่ยอยู่ใน เลนส์ ที่ไม่น้อยเกินไปทำให้บำนาญที่ได้รับมันเพียงพอกับเราทุกคนทุกท่านเพราะนั้นทุกท่านเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามานะครับ คือประเด็นนี้ต้องรอผลักดันนะอย่างน้อยเราต้องเป็นกระบอกเสียงว่าเอ้ย มาตรา39มันเป็นปัญหาจริงๆอย่างผมเนี่ยทำเกี่ยวกับมาตรา39มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆท่านนะครับอย่างน้อยส่งเสียงให้เขารับรู้ว่าเราไม่พอใจกับ มาตรา39ที่ทำให้บำนาญน้อยลงนะอันนี้มันก็ไม่แฟร์สำหรับผู้ประกันตนที่ส่ง33มานานมาต่อ39แค่5ปีกลายเป็นบำนาญน้อยมาก น้อยจนทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็ไม่ควรนะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาเตือนภัยกันหน่อยข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเมื่อมีเงินโอนเข้ามาผิดบัญชีเราจะทำอย่างไรดีนะครับอันดับแรกอันดับหนึ่งนะครับไม่โอนคืนเองและไม่นำเงินไปใช้นะครับ2ขอชื่อนามสกุลและเบอร์โทรติดต่อกลับของผู้ที่โทรหาเราเอาไว้ด้วยนะเพราะเขาจะพยายามโทรหาเพื่อให้คุณโอนเงินคืนกลับไปนะครับ3ให้ทำการติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบว่าเงินจำนวนดังกล่าวโอนมาผิดบัญชีจริงหรือไม่นะครับแล้วเป็น ของใครนะครับโอนมา 4 นะครับหากเป็นการโอนผิดบัญชีจริงธนาคารจะติดต่อขอให้เรายินยอมให้ธนาคารเป็นผู้ดำเนินการดึงเงินกลับไปยังบัญชีต้นทางเองโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปโอนคืนให้เขานะเพราะว่ามันอาจจะเป็นกลอุบายของมิจฉาชีพเพราะนั้นไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวธนาคารเขาติดต่อมาเอง 5 นะครับทำการลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเรานะครับไม่ได้ต้องการนำเงินนี้นะครับไปทำอะไรนะครับแล้วก็มีคนโอนมาผิดจริงนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองว่าไม่ได้เป็นข้องเกี่ยวกับมิจฉาชีพหรืออะไรทั้งนั้นนะครับเป็นการแจ้งความเอาไว้นะนี่คือทิปรูปแบบนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพให้ ทำทีเป็นโอนเงินผิดนะครับเพื่อให้คุณโอนเงินกลับไปแล้วบางทีนะครับมันแจ้งบัญชีที่ไม่ใช่บัญชีต้นทางที่โอนกลับมานะครับเราอาจจะเสี่ยงโดนนะครับคดีเป็นผู้ฟอกเป็นผู้ มีส่วนรู้เห็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยอันนี้คือทริคง่ายๆนะครับ5ข้อในการจัดการเมื่อมีคนโอนเงินเข้ามาผิดนั่นเองนะครับ แฉกลโกงมิจฉาชีพนะครับส่ง QR code ปลอมเพื่อหลอกให้เราสแกนคือ QR code เนี่ยเวลานะครับสแกนเนี่ยไม่มี QR code ไหนที่สแกนแล้วได้เงินนะ ล้วนแล้วแต่สแกนแล้วจะถูกหักเงินนะครับทั้งสิ้นเพราะนั้นระมัดระวังพวกนี้มันจะให้คุณทำการนะครับสแกนแล้วหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวหรือ password หรือแม้กระทั่งหลอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินโอนนะครับเข้าไปให้สแกนเงินเพื่อรับ ให้สแกน QR code นี้เพื่อรับเงินจำเอาไว้เลยนะครับเมื่อมี QR code หลังนี้นะครับให้เช็คแหล่งที่มาของ QR code ว่ามาจากแหล่งที่มาไหนนะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะกดยืนยันใดก็ตามให้อ่านละเอียดนะครับค่อยๆทีละขั้นตอนดูว่า QR code ที่สแกนนั้นของจริงของปลอมมาสแกนไปเพื่ออะไรทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรู้ก่อนนะว่ามันมาจากต้นทางไหนแล้วต้นทางนั้นน่าเชื่อถือไหมต้นทางนั้นต้องให้เราสแกน QR code เพื่ออะไรเพื่อวัตถุประสงค์อะไรอันนี้ต้องรู้ก่อนเพราะนั้นเมื่อเราค่อยๆเช็ครายละเอียดเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองนะครับ